ตัว BGP เนี่ยนะครับนะ ก็เป็น Advanced Distance Vector นะครับ มัน Advanced ยังไงที่บอกว่าเออมันสามารถป้องกัน loop ได้ในตัวมันเองนะครับขอขอพากลับมาดูรูปตรงนี้นิดนึง นะครับอ่านะฮะโอเค รูปนี้แหละนะครับนะ สมมุติว่าเรามี Autonomous System นะครับนะต่อกัน ดังรูปเนี่ยแหละครับ แล้วก็มี prefix หรือ route แล้วกันนะครับ ผมขอใช้คำว่า route นะตัวอย่างแล้วกันเป็น x จุด x จุด x จุด x ทับ x นะครับไอ้ route เนี่ยอยู่ใน เอ เอส เบอร์ หนึ่งร้อย นะครับ เป็น network ที่อยู่บน เอ เอส นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็มีการอัปเดตนะครับผ่าน BGP นะครับไป เอ เอส สองร้อย กับ สามร้อย นะครับ แล้วก็มีการส่งอัปเดตได้ไปให้ เอ เอส เบอร์ สี่ร้อย นะครับ สมมุติว่าสมมุติว่านะครับเอ่อ เราอยู่ที่ เอ เอส เบอร์ สี่ร้อย เราก็จะเห็น prefix ครับ แล้วก็เห็น path vector ซึ่งใน path vector ก็จะประกอบไปด้วย attribute ต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือ เอ เอส path เอ เอส path จะเป็น record กับบันทึกนะฮะว่า path เนี้ยนะครับนะเอ่อ prefix เราชุดนี้นะครับนะเดินทางผ่าน เอ เอส ใดมาบ้าง เช่น ผ่าน เอ เอส หนึ่งร้อย แล้วมา เอ เอส สามร้อย อันแรกนะฮะหนึ่งร้อย แล้วก็ สามร้อย อ่านะครับนะแล้วก็มาถึง เอ เอส ปลายทางก็คือ เอ เอส สี่ร้อย นะครับนะสมมุติว่าโอเค สมมุติละกันนะฮะมันไม่ได้ผ่านเส้นนี้ไม่มี เส้นนี้ไม่มี เอ เอส หนึ่งร้อย กับ สามร้อย ไม่มีนะครับ ผ่านก็อาจจะวิ่งจาก เอ เอส หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วก็ส่งมาให้ สี่ร้อย นะครับนะเพราะฉะนั้น เอ เอส ผ่านก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเริ่มต้นจาก หนึ่งร้อย ถัดมา สองร้อย สามร้อย นะครับนะโอเคเพราะที่ เอ เอส สี่ร้อย ก็จะเห็น เอ เอส ผ่านตามนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับมันสามารถป้องกัน loop ได้ครับ ก็คือว่า ในตัวโปรโตคอล BGP เองจะไม่รับ นะครับ route หรือ prefix ที่มีเลข เอ เอส ตัวเองใน เอ เอส path ทันนะฮะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่านะครับ เราอยู่ที่ เอ เอส สี่ร้อย เรารับ prefix อันแรกเนี่ยครับนะ ตอนที่ เอ เอส สี่ร้อย เนี่ยเราเตอร์ตัวแรกนะครับรับมาเนี่ยเขาก็จะดูก่อนเลยว่าเออมีเลข เอ เอส สี่ร้อย ในเส้นทางไหม ในเส้นทางของ เอ เอส path ไหม ถ้าไม่พบก็รับเข้ามาได้ อ่าแต่ถ้าพบแปลว่าอ้าวนี่ loop แล้ว นะก็จะทำการเอ่อเรียกว่า ปฏิเสธ route นั้นนะฮะ พูดง่ายๆก็คือ drop route นั้นทิ้งไปไม่สนใจ นะครับโอเค นี่ก็เป็นกลไกป้องกัน loop ในระดับ เอ เอส นะครับของตัว BGP ตอนนี้เรารู้จัก attribute ตัวหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คือ เอ เอส path เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำความรู้จักกับ attribute ตัวอื่นๆนะครับ อ่ะ ผมขอพามาดูต่อนะครับ มารู้จักกับ BGP Speaker BGP Speaker คืออะไรนะครับ มันคือ BGP Process นะครับ BGP อ่าจริงๆแล้วมันก็เป็นซอฟต์แวร์ process หนึ่งแหละนะครับ ที่ทำกระบวนการนะครับ routing protocol ของ BGP นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูบนตัวเราเตอร์ที่ใช้งานนะครับ เปิดใช้งาน BGP เนี่ยนะครับนะ BGP process เนี่ยก็จะอยู่ในระดับ control plane นะครับ ก็คือทำหน้าที่หาเส้นทางต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ นำไปติดตั้งที่ Data Plane Data Plane ก็คือ ชั้นของฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่ในการ forward นะครับ พวก ip packet ต่างๆนะครับ อ่ะ นะ ทีนี้หลายคนมักจะเข้าใจว่า BGP Speaker คือ BGP Router เออไม่เชิงนะครับนะเมื่อก่อนผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน ผมก็สอนมาเยอะแล้วนะสอนคนอื่นว่า BGP Speaker ก็คือ BGP Router จนกระทั่งไปรู้จักกับ Azure Route Server Azure Route Server นะครับ มันก็คือ BGP Speaker คือทำแค่ BGP Process นะครับนะฮะแต่เขาไม่ได้ forward packet นะเท่ากับว่า BGP Speaker มันไม่ใช่ BGP Router มัน นะไม่ไม่ได้เท่ากันนะครับ มันไม่ได้เท่ากันนะครับนะบางระบบนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง Azure เนี่ยเขาก็ implement นะครับ BGP Speaker ขึ้นมานะครับนะแต่ตัว BGP Speaker ของเขาไม่ได้ forward packet ใดๆนะครับทำหน้าที่แค่ run BGP protocol เท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้สมมุติว่าเราพูดถึง BGP router ละกันนะ หรือ BGP speaker ก็ได้นะครับนะมาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ นะ การ แลกเปลี่ยน route นะครับนะระหว่าง BGP speaker หรือ BGP router จะเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อ มีการทำ BGP peering นะครับ BGP peering นะครับคืออะไรนะมันคือ อมองง่ายๆครับก็คือ BGP speaker เนี่ยสองตัวนะครับนะทำการเชื่อมต่อนะครับ ที ซี พี connection กันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่า BGP ใช้โปรโตคอล ที ซี พี ในการส่งอัปเดตมันก็ทำการเชื่อมต่อ ที ซี พี connection กัน แล้วก็แลกเปลี่ยน route กันนะครับผ่าน ที ซี พี connection นั้นนะครับทำการส่งอัปเดตผ่าน ที ซี พี connection นะโอเค เราจะเรียกคู่ของ BGP speaker หรือ BGP router เนี่ยว่า BGP peering นะหรือ BGP peer ย่อสั้นๆว่า BGP peer ก็ได้ BGP peer เนี่ยก็แบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือ internal BGP หรือ ไอ บี จี พี นะฮะ ไอ บี จี พี คือการ peering BGP ระหว่าง เราเตอร์ที่อยู่ภายใน Autonomous System เดียวกันนะอย่างเส้นสีเขียวเนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ยฮะเส้นสีเขียวนะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง อาจจะมีการ เรียกว่า run BGP peering กันนะครับนะเป็น neighbor กันแล้วก็เป็น BGP neighbor นะครับแล้วก็อัปเดต route แลกกันนะครับแต่เนื่องจากอยู่ภายใน Autonomous System เดียวกันก็ BGP peering ตรงนี้เราก็จะเรียกว่า ไอ BGP นะครับ ทีนี้ถ้าข้ามระหว่าง Autonomous System นะครับ อย่าง อาร์ สอง กับ อาร์ ห้า หรือ อาร์ สี่ กับ อาร์ หก นะฮะ เราจะเรียกว่า External BGP Peer หรือ eBGP Peer นะย่อๆ eBGP ก็ได้นะครับ หลายตำราก็ใช้ย่อๆว่า ไอ BGP กับ eBGP นะสีเขียวเนี่ยคือ ไอ BGP นะสีม่วงๆนี่ก็ eBGP นะครับ อย่างที่เห็นในรูปครับเราเตอร์ไม่ใช่ว่ารัน BGP ทุกตัวนะครับ เราอาจจะรันเฉพาะบางตัวก็ได้นะครับ ตามชื่อ Border Gateway Protocol Border แปลว่าขอบนะครับ แปลว่าเออเราอาจจะรันเฉพาะขอบก็ได้นะ แต่ปัจจุบันจริงๆแล้วรันได้ทุกตัวแหละ แต่ว่าแล้วแต่เราจะเลือกแต่เราก็ต้องดีไซน์ว่าเราจะให้รันตัวไหนบ้างนะครับนะขึ้นอยู่กับ topology ขึ้นอยู่กับ solution ในการบังคับการเลือก route ขององค์กรนะครับ โอเคนะตอนนี้เรารู้จัก BGP peering แล้วนะครับ พอมันเป็น BGP peer กันเนี่ยนะครับ ผมขอไปต่อนิดนึงนะครับ ผมอยากพามาดูนะครับ เวลาที่มัน peer กันเนี่ย มันก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับ message ของ BGP นะฮะอ่าขอขยายนิดนึงอ่า BGP message นะครับ หลังจากที่มีการเชื่อมต่อ ที ซี พี connection นะครับ ระหว่าง BGP speaker สองตัวแล้วนะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับ พวก BGP message เหล่านี้กันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ message ของ BGP โดย standard พื้นฐานเดิมทีตั้งต้นเลย ตั้งต้นเดิมทีเลย มีอยู่แค่ สี่ ตัวครับนะคือ Open Update Keep Alive แล้วก็ Notification นะฮะ Open เนี่ย เปิด <laughs> ตามชื่อคือตัว message เปิดเนี่ยก็คือหลังจากที่มีการทำกระบวนการ three way handshake ของ ที ซี พี จนสร้างนะ ที ซี พี connection หรือ establish ที ซี พี connection ได้แล้วเนี่ย message แรกที่จะวิ่งผ่าน ที ซี พี connection นะครับ แลกกันระหว่าง สอง BGP speaker นะก็คือ open message นะครับ ทั้งสองฝั่งก็จะแลก open message กันนะฮะ โดยนะครับข้อมูลที่มีอยู่ใน open message มีอะไรบ้าง ก็อันแรกครับคือเวอร์ชันของ BGP ปัจจุบันเราใช้ BGP เวอร์ชันสี่นะแล้วคิดว่าคงใช้กันอีกนาน เพราะว่าทั้ง ip เวอร์ชันสี่และ ip เวอร์ชันหก ต่างก็ใช้ BGP เวอร์ชันสี่ เดียวกันเนี้ยนะครับนะนอกจากนี้ IP ไอ้เจ้า BGP เวอร์ชันสี่เนี่ยนะครับ มันยังเอาไปใช้กับกลุ่ม address นะประเภทอื่นๆอีกที่ไม่ใช่ ip เวอร์ชันสี่และ หก ได้ด้วยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเรามีโอกาสจะมาพูดถึงคำว่า address family กันทีหลังนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเรากลับมาที่ BGP message กันก่อนนะครับ BGP version นะปัจจุบันคือ สี่ ถัดมาก็คือ Autonomous System Number นะครับนะแต่ละฝั่งก็จะส่งเลข เอ เอส number ตัวเองไปผ่าน Open Message แต่ว่าฉันเลข เอ เอส เบอร์อะไร อีกฝั่งเลขฝั่งนู้นก็ส่ง Open Message มาก็บอกว่าของฉัน เอ เอส เบอร์อะไร ทีนี้มาต่อนะครับนะฮะถัดมาคือ hold time นะครับนะ hold time ตัวนี้จะไปสัมพันธ์กับ message ที่ สาม ก็คือ keep alive นะครับนะก็คือถ้า keep alive ของอีกฝั่งหายไปนานแค่ไหน จะถือว่า BGP speaker ฝั่งตรงข้ามตายไปแล้วนะครับนะไม่อยู่แล้วนะครับอ่านะ BGP ไอ ดี หรือ router ไอ ดี ของ BGP นะครับก็มีขนาดเอ่อสามสิบสอง บิตนะครับเท่ากับ ip address วิธีการเขียนนะครับจะเป็นเลขเอ่อเอ่อในหลักขนาด สามสิบสอง บิตก็ได้นะครับ ก็คือเป็นเลขตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงศูนย์ไม่ได้นะครับ reserve นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเลข หนึ่ง ไล่ไปเรื่อยถึง สี่ เท่าไหร่เนี่ยแหละนะฮะยกกำลัง สามสิบสองเออสองยกกำลัง สามสิบสอง นะครับโอเคนะหรือจะเขียนใน format นะครับนะคือเลขฐานสิบก็ได้หรือเขียนใน format ของ ip เวอร์ชันสี่ก็ได้ก็คือมี dot dotted decimal นะครับนะฮะสุดท้ายนะครับนะก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ capability ของตัว BGP speaker นะครับเวลาส่ง Open Message ไปก็จะบอกว่า โอเค ฝั่งฉันเนี่ยนะครับรองรับคุณสมบัติความสามารถอะไรพิเศษเพิ่มเติมได้บ้างนะครับนะยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่า BGP เนี่ยมันรองรับทั้ง ip เวอร์ชันสี่เวอร์ชันหกนะครับแล้วรองรับ address ประเภทอื่นๆอีกนะครับนะเราเรียกนะในกรณีที่รองรับ address ประเภทอื่นๆเนี่ยครับนะว่าเป็น multi protocol BGP นะครับ เอ็ม พี BGP นะครับอ่าตรงนี้ก็จะอยู่ใน capability เหมือนกันว่าเฮ้ยฉัน support เอ็ม พี BGP ไหมนะครับก็คือเป็น multi protocol extension นะครับ support route refresh ไหม support BGP sec ไหมอ่า BGP security ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของ BGP security ให้ฟังนะครับโอเค ทีนี้มาต่อนะครับ update message นะครับ อัปเดตเนี่ยนะฮะตามชื่อเลยก็คือเหล่าบรรดา route ต่างๆนะครับนะรวมทั้ง path vector หรือนะหรือ path attribute นั่นแหละนะครับนะของแต่ละ route นั้นนะก็จะมีการส่งนะครับผ่าน update message เพราะฉะนั้น update message ก็อาจจะโตนะครับนะโอเค มารู้จักกับคำว่า Network Layer Reachability Information กันนิดหนึ่ง เอ็น แอล อาร์ ไอ นะครับ เอ็น แอล อาร์ ไอ ไม่มีอะไรมากครับ มันก็คือ ip prefix <laughs> ก็คือ route แหละนะอ่าเป็น route แหละนะครับ อย่างเช่นสมมุติละกันนะครับถ้าเป็น Public ip ร้อยจุด ร้อยจุดศูนย์จุดศูนย์ ทับสิบหก อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ เอ็น แอล อาร์ ไอ นะครับ ในภาษา BGP ก็ใช้คำว่า เอ็น แอล อาร์ ไอ โอเค แล้วก็ตามด้วยพวก path attribute ตะกี้นี้เราพูดถึงไปตัวหนึ่งนั่นคือ path ตัว เอ เอส path จำได้ใช่ไหมครับนะ เอ เอส path next hop อ่า next hop ก็ถือเป็น path attribute ตัวหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็จะมีเอ่อ origin มี local preference มีเอ่อ multi access discrimination มี cluster list มี community โอ้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงมันนะครับ โอเค สมมุติว่าเรามีการส่งอัปเดตแล้วอย่างที่บอกว่าถ้านะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของ route ใด ๆ เลยนะครับ BGP ก็จะไม่มีการอัปเดต ไม่มีการส่งอัปเดตนะฮะในระหว่างนั้น ที ซี พี connection มันก็จะไม่มีอะไรวิ่งถูกไหมครับ ก็เพื่อตรวจสอบว่าอีกฝั่งหนึ่ง BGP speaker เนี่ยยังอยู่นะยังไม่ตายนะ ก็จะมีการส่ง keep alive message นะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับโอเค ส่งถึงกันข้ามไปข้ามมานะครับนะทีนี้ไอ้เจ้า keep alive เนี่ย default แล้วกันนะครับนะก็ส่งทุกๆ หกสิบ วินาทีนะครับสำหรับ Cisco Router นะครับแล้วก็ router อื่นๆที่ผมเคยเจอก็ default หกสิบ วินาทีคล้ายๆกันนะครับ ส่วน hold time นิยมเป็น สาม เท่าของ keep alive นะครับนะแต่ระยะเวลา keep alive นะครับไม่ได้ถูกส่งใน open message นะครับมันจะส่งแค่แค่เฉพาะ hold time เท่านั้น ใน open message ไม่มี keep alive interval keep alive interval เนี่ยนะครับนะต้องมากำหนดนะครับบนตัว router หรือ BGP speaker กันเองนะครับว่าโอเคฝั่งแต่ละฝั่งจะใช้เท่าไหร่นะครับไม่เท่ากันก็ได้นะฮะประเด็นมันอยู่ที่ hold time <laughs> มันจะไปอยู่ที่ hold time นะครับโอเคมาต่อครับนะเอ่อถัดมาก็คือ notification ตัวนี้นะครับไว้แจ้ง error ครับนะเมื่อไหร่ก็ตามฟังให้ดีๆเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่นะฮะ BGP speaker ได้รับ notification message จากอีกฝั่งนะฮะ ที ซี พี connection จะถูกยกเลิกทันทีนะการเป็น BGP peer กันมันก็จะถูก reset ถูกยกเลิกทันนะฮะอ่านะครับเพราะ notification เนี่ยเหมือนเป็นการแจ้ง error นะพอ error ปั๊บอีกฝั่งนึงอีกฝั่งตรงข้ามนะครับที่ได้รับ message notification ก็ยกเลิกการเชื่อมต่อ BGP peer นะครับนะแล้วก็อาจจะพยายามสร้าง BGP connection หรือ peering กันใหม่ โอเคนั้นต่อไปนะครับ เอ่อส่วน message ที่ ห้า ก็คือ route refresh อันนี้เป็น optional นะครับ เป็น optional คือไม่ใช่ทุก router ที่ support แต่ปัจจุบันนะฮะ ผมเอ่อเท่าที่สำรวจมาก็เรียกว่า support กันเกือบทุกค่ายแล้วทุกยี่ห้อแล้ว นะครับนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยอธิบายตัว route refresh กันใหม่นะครับตรงตอนนี้เราเอาแค่ว่า สี่ message หลักเนี่ยมี การทำงานยังไงนะครับ โอเค พอจะรู้จัก BGP Message แล้วล่ะนะครับ